Cherprang TV
โอ้โหทำอะไรคะคุณยาย
ทำห่อหมก
ทำห่อหมกอุปกรณ์ง่ายๆเครื่องเคียงง่ายๆนี่บ้านเราทำอะไรก็ง่ายๆแต่ยายน่ะชอบทำเองมากกว่า พ่อแบบนี้มันต้องข้าวสวยร้อนๆนะ
เอาเหรอ
ใช่
เอาสิ
อ่าโอเค
มาแล้ว อืม
อืม
เข้ากันมากหมูกรอบ
อืมอร่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ โอ้โหทำอะไรคะคุณยาย
ทำห่อหมก
ทำห่อหมก
ห่อหมกห่อหมกรสจัดจ้าน
ห่อหมกอะไรอ่ะ
ห่อหมกหมูสามชั้น
หมูสามชั้น
อืม
โอ้โหวันนี้เราจะมาชิม มากินห่อหมกรสมือแม่กันสูตรโบราณเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ มีหน้าเมื่อวานน่ะแม่หนูน่ะเห็นคุณยายนั่งสับหน่อไม้ไปขุดมาเองด้วยไหมยาย
ซื้อเขา
<laughs> หน่อเบลอเลยสามหน่อนี่นั่งสับแชะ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 เมื่อวานถ้าเป็นภาษาโคราชนี้เขาจะเรียกว่าอะไรยายหน่อไม้เสียน เสียนไหม
หน่อไม้ อย่างนี้ไม่ใช่หน่อไม้เสียนถ้าหน่อไม้เสียนมันต้องเผา
อ๋อ อ๋อ
เขาถึงจะว่าหน่อไม้เสียน
อ๋อ
อืม
อันนี้หน่อไม้สับ
หน่อไม้สับ
เหมือนเหมือนคุณยายจะทำเองหมดเลยนะเนี่ยน้ำย่านางก็ไปเด็ดย่านางจากสวนแล้วก็มาคั้น
ทำเอง
พริกแกงทำเองส่วนผสมมีอะไรบ้างคุณยาย มีน้ำ
ก็มีน้ำ
อ่า
น้ำพริกก็เหรอ
พริกแกง
พริกแกงก็มีตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอม
อ๋อตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอม
อืม อืม
พริก
พริก
แล้วก็นี่ใบมะกรูดแล้วอันนี้พวกนี้เราจะเอาไว้โรยโรยขยำขยำใช่ไหม
ใบมะกรูดซอยนิดหน่อย ใช่
ที่ขาดไม่ได้เลยคือ
นี่ หมู
หมูสามชั้น
นี่มือเลยคนโบราณเขาต้องเอามือ
เออ
ถึงจะอร่อย
เออเราล้างมือแล้วไม่เป็นไรยาย
อืม ล้างมือทำสะอาดแล้ว
แล้วยายใส่อะไรไปบ้างแล้วน่ะ
นี่ก็ใส่พริกแค่ใส่พริกใส่ปลาร้าใส่ชูรส
ใส่ ใส่พริกแกงใส่หน่อไม้ขยำขยำเลยใช่ไหม
ใส่พริกแกง อันนี้จะเป็นกะทิ
อ๋อ
กะทิเดี๋ยว
แบบกะทิ
เออกะทิกะทิให้ลูกกิน ส่วนส่วนแม่กินเนี่ยแม่แม่จะกินเป็นเอ่อ
อ๋อ
ของบ้านๆเราคือของป่าของเขาเรียกว่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
แบบลาวกับแบบไทย
แบบลาวอ่ะแบบลาวอ่ะ จะบอกพูดพูดว่าแบบลาวก็กลัวเขากลัวคนที่เขาดูเขาจะว่า
<laughs> แบบอีสานอะ
แบบอีสาน
เออแบบอีสานกับแบบไทยแบบไทยคือใส่กะทิ
เออ ใส่กะทิ
แบบอีสานแบบภาษาบ้านๆคือแบบลาวๆก็คือไม่ต้องใส่กะทิ
ใช่
เอออันนี้ก็จะมีพริกแกงมีหน่อไม้มีหมูสามชั้นมีใบมะกรูดนะคะแล้วก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็น้ำยะนาง
ขาดไม่ได้คือใบย่านาง
น้ำยะนางปลาร้า
ปลาร้า
อ่าแล้วก็ปลาร้าแล้วก็ที่บ้านเราขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นผงนัวนะ นี่แล้วก็น้ำปลาใส่ลงไปเลยขยำขยำ
อืม
ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นแต่บ้านเราจะกินเผ็ดเค็มนะแม่เนาะ
อืม
อืมรสมือแม่แม่กินหมูสามชั้นน่ะดูดิดูดูพุงแม่ดิ <laughs> ของของแม่ก็เป็นสามชั้นเหมือนกัน
ใช่ผมไม่
<laughs> วันนี้แม่นั่งถ่ายแบบว่าแบบโบราณมากเลยนะดิปูเสื่อ
แม่เป็นคนโบราณเนาะ
<laughs> ปูเสื่อปูเสื่อนี่เราปรุงเสร็จแล้วเราก็จะมาห่อด้วยใบตองนี่ใบตองดูว่าแล้วแม่เราหายไปไหนวะแม่เราหายไปไหนวะไปเก็บใบตองไปเก็บย่านาง ไปเก็บใบมะกรูดเออ
นี่ใบตองห่อ
ใบตองทำไว้แล้วนี่ทำเป็นริ้วเป็นริ้วเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้ห่อเลย
นี่แม่ทำอะไรแม่จะ
นี่
นี่
ทำมาไว้เรียบร้อยค่ะทำไว้ให้ลูกกิน
อืม
วันวันนี้ไม่ได้กินรสของแม่หนูแต่เป็นรสมือคุณยาย
อืม นี่อันนี้ก็คือใบยอ
<laughs> อ่าแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือใบยอใช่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 แล้วชอบกินใบยอบางคนก็ก็จะห่อแบบว่า
ใบยอ
เป็น ผักกาดขาวใช่ใช่ไหมยาย
อืมผักกาดขาว
เออบางคนแต่ว่าถ้าขึ้นชื่อว่าห่อหมกนะเรา
ต้องใบยอ
เราต้องใบยอใบยอเท่านั้น
นี่
ถึงจะอร่อย
ล้างไว้เรียบร้อย
นี่ล้างเรียบร้อย
นี่ ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
สีเล็บกับสีเสื้อนี่นะคุณยายโอ้โห
อ้าวคุณยายดิ
อืม
อืม
ยายสมัยใหม่ค่ะ เล็บแป๊ดมาก อ้าวงงงงกับตัวเองว่าจะเอาอะไร
หา จะหาไอ้นี่ จะหาไอ้นี่จะหาไอ้เขาเรียกอะไร
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มแข้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นไอ้นี่ก้านมะพร้าว ใช่ไหมยาย
ใช่ใครจะมานั่งเหลาสมัยนี้ความสะดวกมันมีเยอะ
เออใช่บางคนก็ใช้แม็กเลยแต่ว่าแม่หนูว่าไม่อยากให้ใช้แม็กเพราะว่ามัน ไม่ค่อยปลอดภัยบางทีดึงออกมาน่ะดึงออกจากใบตองน่ะแม็กมันหล่นเข้าไปในเออ
มาแม่จะลองเลยนะ
ห่อหมูห่อหมกเนี้ยมันอันตรายเนาะแม่เนาะ
อืม
อ่ะแม่ห่อเลยไหนดูวิธีห่อหน่อย
อืมดู
บางคนห่อไม่เป็นนะ บางคนห่อไม่เป็นนี่เอาใบตองวาง เอาไปยอรอง
อืมจักนิดนึง
สักสองใบสามใบ
สองใบพอ
สองใบก็พออ่ะตักห่อหมก
อืม เอาบอกแม่นี่จะเป็นอย่างนี้
อ่ะ
คุณแม่จะห่อไม่ใหญ่นะ
คุณแม่ชอบแบบสองคำหมดห่อขยันห่อค่ะ
ใช่ ใช่
<laughs> ขยันห่อชอบพิถีพิถันกับการห่อมาก
คุณแม่เขาจะ ห่อแบบสวยงาม
คุณยายชอบห่อค่ะ
ไม่มีว่า คุณแม่ห่อแล้ว
แล้วแล้วต้องมีอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เตี่ยว
เตียว
อืม
โอ้อันนี้คือเตียวนะคุณผู้ชม
อืม
เตียว นี่แล้วก็กัดด้วยเข็มกัดค่ะไหนไหนคะขอดูหน่อยค่ะ นี่ นี่ได้มาแล้วหนึ่งห่อห่อเล็กๆแบบกินสองคำหมดอ่ะ
ไม่ใหญ่
แม่ชอบห่อเล็กๆแต่ห่อเล็กๆก็ดีนะพอเวลานึ่งมาน่ะมันไม่ไหลออก ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมยาย
ใช่
เออนี่ห่อสวยเชียว
อ่า
อ๋อใบที่ว่าจะเอามาพันนี่เขาเรียกว่าเตียวอ๋อเตียว
คุณยายคุณยาย
นี่
ทำคุณยายจะไม่ไม่เอาห่อใหญ่เอาเอาสวยงาม
เอาสวยงาม สรุปแล้วมากินให้มันสวย หรือกินให้มันอร่อย
<laughs> อร่อยด้วยสวยด้วย
อ๋อต้องสวยด้วยอร่อยด้วย
ใช่
สวยเหมือนคนห่อเหมือนคนทำนั่นแหละ
ใช่
อืมหมูสามชั้นปกติเขาจะใส่ไก่ไม่ใช่เหรอยาย
ยายไม่ชอบกินไก่
เอา
ถ้าห่อหมกจะต้องหมูสามชั้น
ไก่ก็อร่อย
ก็อร่อย
แต่วันนี้อยากกินหมูสามชั้น
ก็ก็ไม่ได้เค็ม อยากกินหมูสามชั้น
เอ อ
อืม
อุปกรณ์ง่ายๆเครื่องเคียงง่ายๆนี่บ้านเราทำอะไรก็ง่ายๆแต่ยายน่ะชอบทำเองมากกว่า น้ำยะนางแม่หนูบอกว่าจะซื้อให้คุณยายก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวไปเก็บข้างรั้วบ้านมาคั้นเอง แม้กระทั่งแป้งอ่ะแป้งข้าวเหนียวอ่ะ ยายยังไม่เอาเลยยายเอาเออแล้วยายไม่ใส่แป้งเหรอ
ใส่เข้าไปในนี้ไง
โอ้ ใส่เข้าไปในนี้ใส่เข้าไปในน้ำยะนางเออลืมถามเลยว่าเพราะว่าปกติที่แม่หนูทำน่ะแม่หนูจะใส่แป้งข้าวเหนียวด้วยอ๋ออันนี้ยายเอาข้าวเหนียว
เวลาปั่นไอ้น้ำไอ้
เออ
ใบยะนางเนี่ยเอาข้าวเหนียว
อ๋อ
คนไปครับแล้วก็ไปปั่น
อ่ะเอาเอาพูดลิ้นพันกันแล้วยาย
ปั่น
<laughs> เอาข้าวเหนียวมาใส่ใน
แห้ง
น้ำยะนางแล้วก็ไปปั่น
ใช่ ใช่
อ๋อไม่ต้องใช้แป้งโอ้โหยาย ทำเองทำเองเลยทำด้วยมือ ไม่ต้องซื้อ เออถึงว่าถึงถาถึงว่า เมื่ <coughs> อวานอะทำไมไม่ยอมให้ซื้อแป้งข้าวเหนียวอ๋อจะทำเองแบบนี้เออเขาท่าอยู่ นี่ได้กินแบบวายนี่เลยนะธรรมชาติธรรมชาติที่ทำเองเลยนะ โอเคเราห่อได้แล้วสามเดี๋ยวรอคุณยายห่อเสร็จแล้วเราจะเอาไปนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ นี่ เสร็จแล้วห่อหมกนี่ห่อหมกคุณยายรสมือแม่ของเราเดี๋ยวเราไปแกะชิมกันเลยนะโอเคไปกันเลย นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วห่อหมกคุณยายรสมือแม่ของเราเองวันนี้เราจะแยกออกมาเป็น สูตรอีสานพ่อ
อันนี้ไม่ใส่กะทิ
อ้าวทำไมรู้อะว่าอีสานเขาไม่ใส่กะทิ ฮะอ้าว
ดูก็รู้
<laughs> อันนี้เป็นแบบอีสานแบบลาวๆหรือว่าภาษาบ้านเราเนาะแบบลาวๆไม่ใส่กะทินี่ น่ากินมากกลิ่นหอมมากอยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่น แล้วก็นี่เป็นแบบ กะทินี่ ห่อหมกหน่อไม้วันนี้เราไม่ได้ใส่ไก่ใส่เป็นหมูสามชั้น
หน่อไม้สดใช่ไหม
หน่อไม้สด
เหรอ
ยายไปขุดมาเลย พูดเล่นพอดีป้าข้างบ้านนะเขาไปขุดเขาไปหาจากแถวสวนนั่นแหละได้หน่อมาขนาดนี้เลยนะหน่อใหญ่มากเท่าขาแม่ เออได้มาสามหน่อยายก็เลยซื้อไว้เฮ้ยทำอะไรกินกันวะก็เลยเออทำห่อหมกดีกว่า ก็เลยบอกหนูไม่เอาด้วยหนูขี้เกียจทำงั้นชิมฝีมือแม่อืม
อ่ะลองเลย
อ่านี่จะนี่จะชิมอย่างเดียวเลยอ่ะ <laughs> วันนี้เป็นมื้อเที่ยงของเราใช่ไหมวันนี้น้องเฌอปรางไม่อยู่น้องเฌอปรางไปโรงเรียน
ก็หิวแล้ว ใช่ เฌอปรางไปโรงเรียน
เออพ่อจะชิมแบบไหนก่อน
ชิมแบบเหลาก่อนชิมแบบไม่ใส่กะทิอย่าไปพูดเหลา
เออไม่ได้ ชิมแบบอีสานอืม คนเดียวเลย ดูสิ
นี่นะหมูสามชั้นนี่
ไม่ใช่ไก่ เป็นไงพ่อฝีมือคุณยาย ฝีมือแม่เราเอง
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมเออนั่นแหละอร่อย
อร่อย เออไหนลองชิมอันนี้
อ่ะลองชิมอีกอันหนึ่ง อืม ลิ้นสิ
อันนี้แบบกะทิใช่ไหม
ใช่แบบกะทิ จริงๆมันก็น่าจะแกะออกจากใบตองเลยนะ อืมเป็นไงแบบกะทิ
อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้จะมันมัน
อืม
จะมันมันกะทิกลมกล่อม
อืม
อันนี้จะแบบไม่มีกะทิก็ นะ
เห็นสีหน้าของแม่หนูไหมดูพ่ออะ
เอาเอาลองชิมอ่ะ
<laughs> คนเดียวเลยอะคุณผู้ชม
ให้กินให้กินอ่ะแบ่งกัน
นั่งจ้องหน้าอยู่ตั้งนานกินอยู่คนเดียวดูดิ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยอร่อย
เออ <laughs> เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอชิมแบบอีสาน นี่แบบลาวๆที่ว่าไม่ใส่กะทินะพ่อเนาะ แม่ชอบกินใบยอแม่ต้องใส่ใบยอด้วย เออ นี่คำโตๆเลยนะนี่ อืมอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
หมูอีกสักชิ้นหนึ่ง อืมสามชั้นชิ้นใหญ่ๆนี่พริกไม่เอา
กินนี้ไปทะเลสบายเลย
ทำไมพ่อ
ไม่ต้องเช่าห่วงยาง
<laughs>
เป็นสามชั้น
ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องเช่าแล้วเป็นชั้นๆเลย
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
พุงเงี้ยปิ้นเลยเมื่อเช้าเซลแม่ไปแล้วอืม แสดงว่าแม่หนูอะ ยายอะไม่ไปทะเลไม่ต้องเอาห่วงยางไป ก็มี <laughs> อยู่แล้ว ชิมหมูดีกว่า
อร่อย
อืมอร่อยอร่อยโอเคแล้วชิมแบบกะทิ
หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดอ่ะไม่ใช่หน่อไม้ปี๊บนะหน่อไม้สดอ่ะหวานเจี๊ยบ
อืมใช่ ใช่
หวานมาก
อืม
สดๆเลย
อันนี้ อันนี้แบบกะทิ อืม
บางคนจะงงนะว่าทำไมทำไมเราอะทำทำห่อหมกอย่างนี้ใช่ไหม
อืม เยี่ยมเยี่ยมอร่อย ทำไม
อันเนี้ย เขาว่าห่อหมกโคราช
อืม
เอออันเนี้ยเขาจะเรียกว่าห่อหมกโคราช
ใช่
เดี๋ยวคนภาคอื่นเขาจะงงว่าห่อหมกทำไมเป็นอย่างนี้เออ
อืม
ถ้าภาคกลางก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่
ใช่ อันเนี้ยเขาเรียกว่าห่อหมกโคราช
ใช่ พ่อแบบนี้มันต้องข้าวสวยร้อนๆนะ
เอาเหรอ
ใช่
พ่อเสกให้
อ่ะโอเค
มาแล้ว
อืมข้าวสวยร้อนๆแล้วแกะเรียงเลยดีกว่าเอาไหม
แกะใส่มาเลย
อืม เราไปชิมกันว่ากินกับข้าวมันจะอร่อยไหมอันนี้ฝั่งนี้เป็นกะทิใช่ไหมพ่อ
ใช่
ฝั่งนี้ไม่มีกะทิเนาะ
อันนี้ไม่มีกะทิ
อืม ห่อหมกโคราชอืมห่อหมกโคราช
โคราชบ้านเอง
โคราชบ้านเองบ้านเองนั่นไม่ใช่บ้านบ้านบ้านแก
บ้านแกไม่ใช่บ้านฉัน
เออบ้านแกไม่ใช่บ้านฉัน ก็บ้านฉันทั้งคู่นั่นแหละพ่อโคราชโคราชทั้งคู่
อืม
อืม
มันเข้ากันมากมันกรอบ
อืมอร่อยมาก
อร่อย
อืม นี่คำใหญ่ๆคำโตๆเลยนะข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากคุณผู้ชม นี่พ่อถ้าว่าเป็นคะแนนนี่พ่อจะให้สักกี่คะแนนดี
สองฝั่งเลยไหมเปรียบเทียบกันเลยไหม
เอาเอาทีละฝั่งเอาแบบไม่มีกะทิ
อ่ะ
อ่ะ
ไม่มีกะทินี่ ไม่มีกะทินี่ให้เก้า
ให้เก้าเลยเหรอโอ้โห
เต็มสิบ
อันนี้ล่ะ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมาก
แล้วแบบมีกะทิล่ะ
แบบมีกะทิ ให้แปดจุดห้า
อ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าพ่อไม่ชอบกินกะทิ
เอ้าเหรออ๋อพ่อชอบแบบอีสานอีสานใช่ไหม
ใช่ พ่อชอบแบบ แบบโคราชแท้
อืมอันนี้ก็เราก็เป็นห่อหมกรสมือแม่นะที่ว่าทำแบบโบราณโบราณหน่อยเพราะว่าพวกหน่อไม้อะไรก็แบบจากพื้นบ้านแล้วก็
ๆใช่
ใบยะนงยะนางนี่แกทำ
ทำทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลยไม่ยอมซื้อ
ไม่ไม่ซื้อของตลาดเลย
เออมีแต่หมูอะไปซื้อตลาดเพราะว่าค่าเองคงไม่ไหว
หมูค่ะ ทำไม่ใหญ่เลยเนี่ย
<laughs> อืม
อืม
พ่อชอบพริกเนี่ยนี่
กินแล้วเม็ดหนึ่งกินแสบท้องเลย
เดี๋ยว
พริกนี่เผ็ดมากอ่ะ
หมูสามชั้นคำโตๆนี่
คิดถึงมือกล้องเลยอะ
เออคิดถึงตากล้องเนาะ
คิดถึงตากล้องเราอะ
อืม
ไปโรงเรียน
อืมอร่อยอ่ะ โอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาชิมรสมือแม่หนูเออไม่ใช่แม่หนูชิมรสมือยาย
อืม
จริงๆมันอยากจะใช้คำว่ารสมือแม่แม่ของแม่เออรสมือแม่มาชิมรสมือแม่กันการทำห่อหมกโคราชเนาะเออ
โคราชแท้ๆใช่
สูตรแบบโบราณโบราณอืม แต่ถ้าเป็นห่อหมกโคราชจริงๆเขาจะใส่ไก่แต่วันนี้คุณยายเขาอยากกินเป็นหมูสามชั้นก็เลยดัดแปลงมาสรุปแล้วอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมมีทั้งแบบกะทิแล้วก็ไม่กะทิวิธีการทำก็อยู่ข้างหน้าเนาะหน้าคลิปเนาะคนไหนคนไหนดูไม่ทันว่าดูยายก็ย้อนกลับไปกลับมาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะเขียนเข้าเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเนาะกับเราเนาะ
อร่อย
ว่าอยากให้เราทำอะไรให้ให้ดู
อยากให้เราทำกินให้ดู
ทำทำให้ดูแล้วก็กินให้ดูหรือคุยให้ฟัง
กินให้ดู
เออ <laughs> เข้ามาร่วมพูดคุยสนุกสนุกกันได้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cherprang TV ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ช่องเฌอปรางแฟมิลี่
ฮะ
อีกหน่อยเราจะเปิดช่อง
อ๋อ
ฝากช่องด้วย
เราจะฝากช่องอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเฌอปรางแฟมิลี่
จะทำเกี่ยวกับ
พาทำพากินพาเที่ยวเออ
พากินพาเที่ยว
เป็นช่องนี้ เราจะไปเปิดตัวช่องนั้นด้วยคลิปอะไรนะ
ผัดหมี่
ผัดหมี่ขั่วหมี่โคราช นี่เออ
ส่วนมากจะเป็นอาหารทางโคราชอ่ะ
อืม นั่นแหละ อร่อยไหม อิ่มยัง ข้าวกลางวันนี่พอไหม
จะอิ่มแล้วล่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ